บังไฟขึ้นแล้วจังเตะ
2 1ไป
ศักดิ์ศรีแพ้ไม่ได้นะครับแพ้ไม่ได้ <laughs> มา มาครบหมดแล้วนะครับ
ว้าวสุดยอดจังเลย จังสี่มันต้องสี่อย่าสั่น มันต้องจังสี่ โอ้ยมันคือเขียนจะหน้าจิตเต้นลงนุ่มน้ำแต่บ้านนี่
นี่คือผู้รักษาประตูผมครับ อาจารย์ป่องนะครับจ๊วดเดอะซีรีย์นะครับนี่คือผู้รักษาประตูของทีมจอห์นนี่นะครับส่วนนี้คือกองกลางนะครับกองกลางส่วนนี้คือกองหน้านะครับ
หมอในกองหน้าครับผม โอ้ยมึงจะมาสลมเร็วเดี๋ยวมึงชนะเขาบ่นี่ ซักล่ะซักล่ะว่าท่านตีทำซักล่ะแม่มึงเลย อย่าเพิ่งซักเตะบอลแล้วกัน
เดี๋ยวฟังไอ้เด้อ
อะไร
เกมนี่พวกเข้านี่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน
โอ้
สาธิต
ศักดิ์ศรี
เข้าศรีสนะหรือวสนะอยู่ที่โตเพราะโตไอ้ให้โตเป็นกองหน้า ยิ่งอย่างเดียวเข้าใจปะยิ่งอย่างเดียว ปอง
ครับ
ทุกประตูต้องเซฟให้ดี
ครับผม
ไอ้เสื้อมัน เสื้อมันด้วยความสูงความยังของมึง
โอ้ความสูง บอกจังไดความสูงสูงอยู่มองใดเจ้าตายเอียงบ่ลูกพี่
ว่าแม่นว่าไม่สูงอีกจังเลย
กองกลางส่วนกองกลางเซียงเพียว
ครับ
ต้องทำเกมนะแลนตลอดเวลา
เฮ้ยสบายพี่
แลนตลอดเวลาขึ้นลงขึ้นลงทัว
ขึ้นจังหวัด
สาธิตจังหวะพลิกบอลเขายิ่งต้องเฮ็ดให้ได้ให้ดีเข้าใจปะเอาสุว่าเซียงเพียวทำท่าเตะให้สาธิตบ้างเดี๋ยวจะทำท่าส่งให้สาธิตสาธิตพลิกพลิก
นี่ มึงมาหมุนแห้งใส่พี่เอาไหมเอาไหมอีกรอบนึงอีกรอบนึง
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
ปุ๊บ
เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่ ได้กันได้กัน เฮ้ยโอ้ลูกพี่เดี๋ยว ผมว่าบ่ต้องเตะบอลดอกไป
ไปดัง
เล่นแมงไฮโลดอกเขามาแล้ว นี่เดี๋ยวมีให้มันเตะตามจังหวะได้เอา ปาด อุ้ย คุณคือจำไงกับพี่
อันนี้ถุงมือมึงจะไปเกี่ยวเขาหน่อยนี่
แม่นก็เลยว่าสิไปเกี่ยวเขาก็แล้วมาใส่ฟุตบอลก่อน
เดี๋ยวซ้อมประตูจักหน่อยอ้าวประตู
ดูครับอย่ามาหมอ
เด้ออย่ามาเด้อ
นี่ โอ้ยมันก็กบจะติดลงไงสบาย
เอามาได้เด้อป่องเด้อจังหวะ
เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยว มือบ่นี่
โอ้ยกับมือ
โอ้ยใส่ตีนใส่ตีน โอ้ เอ้ย
เรียบร้อย
ก็แล้วกันแล้ว กูซาขี่โม่ไปบ้ากูซาโม่ไว้หันทางเรียบบ่ได้สแตกมันดอกหันเตะทางสูงขำหัวทั้งเขาได้เอาไหมให้แก้มืออีกรอบนึง
ได้ครับ
ดูนะฮะ นี่ รับบอลจะส่วนมองออก
ทีนี้ สาธิตวันนี้ซ้อมยิงลูกโทษสาธิตซ้อม
ให้รับบอล มาสาธิตมา
สาธิตซ้อมยิงลูกโทษสมมติว่าเราได้ลูกโทษป่องเป็นประตู สาธิตซ้อมยิงลูกโทษ
โอ้ย
เขาต้องเต็มที่เลย
ลูกพี่ ผมมากลัวมันจะได้หอดบอลเนี่ยก็ยังกับประกันล่มขาดก่อนก็จี ปิดก็จีปิดปิดปิดตั้งเธอบอกนายจะตายแล้วนี่
สาธิต
เอา
เอาจริงเลยเอาจริงเลยดิ
ตัด โอ้ยถอดเกือบบอกโอ้ถอดเกือบเนี่ยถ้าถอดเกือบ ก็ว่าได้เตะไงเอามือนี่ เอาตัด โอ้ยนี่ละของสำคัญมาให้เอิ้นรถปอดจังตึงไว้กันจังสีละเอายืน โอ้ย ยืน
ปองเซฟให้ได้ นี่ดูครับ เสื้อบอ คัน สาธิตบ่เป็นแนวนี้หรอวะ ทีม กองหน้าดังๆระดับโลกบ่ได้เกิดหรอกอีนี่ แค่ทายืนแบบคือโรนัลโดสาธิตยืนกลางขาออก คือโรนัลโด ยืนคือโรนัลโด
มัน
เท่มากเยี่ยม
คือ ไก่หนาวเสียท่านี่ คือเขาเซ็ตน้ำไหลหนาวสักสั้นนะ
เอาณเวลานี้นะครับทีมจอนนี่มิวสิกได้จุดโทษกล้องซูมชัดเจนไหมภาพชัดนะ ได้จุดโทษผู้ที่จะทำหน้าที่ สังหารจุดโทษคือสาธิตตายต่ำอย่าเฝ้าที่ไหนยังโรงเรียนยังไม่ได้ปิด
อย่าถอดเขาตัดฟันเอาเวียดอยู่ มันจิตจุดโทษก่อนใจเย็นมันจิเฝ้า
สาธิตตายต่ำนะครับ3 2เฮ้ยไม่ต้องไปแบบบังไฟไป
ผลบั้งไฟจากทีมงานจอนนี่มือปราบได้เตะจุดโทษลูกนี้ให้กับสถิตต่ำ3เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตั้งเตะเด้อ3
บังไฟขึ้นแล้วจังเตะ
2 1ไป
จังสีบอลจังบังไฟมาดิ ไปฮึบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล่นแล่นเดี๋ยวแล่นแล้วบ่นี่
ฮึบ ฮึบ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 
เดี๋ยว ถอยหลังก่อน มึงแล่นหรือมึงยางกูเดี๋ยวนี้เฮ้ยแล่นมาเตะ
กูได้ด้วย
ลองแล่นกูบังดู ลองแล่นบ้างเพื่อน แล่นเสียวหมอ เอา1 2 3 3 2 1เดี๋ยวบังไฟแล้วขึ้นจกไฟขึ้นจกกันนะแม่มึงไง ยืนก่อน
กล้องมันย้อนแสงมาน้อง
3 2 1
สุดยอด
ลูกนี้แรงลูกนี้แรง
สุดยอดนะครับ
สุดยอดพี่น้องครับ
นี่คือกองหน้านี่คือกองกลางนี่คือผู้รักษาประตูทีมผมครับ
บออัน นี้กองอันนี้ลูกพี่
วันนี้เรา ฮะ
อันนี้กองนะ อันนี้กองกลางมันนี่กองอ้อยอันนี้ มันพูดหน่อยก็มู
มาครบแล้วครับก็พวกเราจะทำการซ้อมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมจอนนี่มิวสิกด้วยครับเด้อเกมแห่งมิตรภาพเกมแห่งความรักนะครับเกมแห่งความสนุกสนานแต่เดิมพันโดยศักดิ์ศรีนะครับทีมพวกผมนี่เอาจริงอันนี้เฮ็ดเลนซื้อๆพวกให้เลนซื้อเฮ็ดเลน
นี่เฮ็ดให้เพชรให้คู่ศัตรูดูว่าเราอ่อน
เราอ่อนนี่
ที่จริงเขาอ่อนบ่เฮ้ยเบมเบมเบมพี่น้อง เฮ้ยอ่อนเบมนี่ลี
จริงๆแล้วนะครับเอาจริงๆเนี่ยเราจะไม่ให้ใครเขาจะรู้ว่าแผนการเล่นพวกเราเป็นยังไงนะฮะ
ถึงวันไหนเปลี่ยนตัวก็ได้ผมเป็นประตูก็ได้พี่ป๋องเป็นกองหน้าก็ดีก็ได้คุณไม่รู้หรอกอย่ามองคนแค่ภายนอก จงคงคนที่ภายในว่าข้างในมันมีเบาหวานและความดันไหม ถามข่อยดิข่อยมีวะ
เร็วๆนี้ครับ กีฬา ศึกฟุตบอลแห่งศักดิ์ศรีนะครับระหว่างค่ายเซิร์งมิวสิกไทยบ้านเดอะซีรีส์กับจอนนี่มิวสิกจ๊วดเดอะซีรี่ย์นะครับ เจอกันแน่นอน เมืองครับนักกีฬา หันไปเดี๋ยวเมื่อย หันไป
ที่เห็นนี่ก็เอิญรถโรงพยาบาลถาเนี่ย โอ้ย แต่ที่มัน
กองหน้าครับ
ประมาณ1 ประตูต่อ 0 ประมาณ 10 ประตูต่อ
ประตูครับ
0ประมาณ100 ประตูต่อ 0
กองหน้าประตูกองกลางครับ นะ เป็นได้พี่น้อง คิดว่าทีมผมจะชนะเขาหรือไม่เราติดตามดูแล้วกันครับพวกผมตั้งใจซ้อมแน่นี่เสียงเพียวโทเอิญมาจากสกลก็เดินทางลงมาเลยมาซ้อมเลยครับธรรมดานะครับ เสียงเพียวมียังอยากบอกกับพี่น้องเลย
ผมบ่คนบ่เว้าไหนบ่คุยพร้อม
อ่า
เว้าสิว่าคุย
อ่า
คุยสิว่าคำใหญ่คำใหญ่สิว่ากินปม
อ่า อ่า
กินปมหาสิว่าบ่แบ่งหมู่ถ้าเบิ่งมือเตะพี่น้องครับผม
อ่า อ่า
หันบ่ฮอดหันบ่ได้ส่งโรงพยาบาลไปปาดคอเขาโลด แต่ก่อนอีกประเภทกีฬาผมบ่ได้ย่านไผเด้อลูกพี่เตะบอลแล้วเอาตายแล้วบางงานนี่ซักแล้วบางนี่
ปกติตายแล้ว สัก
ตายแล้วบาดซักแล้วบาดนี่
กูว่า กูได้
โอ้ยแม่มึงจะมาบอกยาก
กูว่ากูได้เขาลงมาก่อนหมู่
เอ้ยปีเมื่อ3เนาะเขาแลนแข่งกันเนาะ
ครับแพ้อะไรนี่พี่
ตอนนั้นไพศนาวะ
ก็เฮ้าแพ้แล้วเนาะ
โอ้ยบางทีชนะหรือเปล่าวะโอ้บางทีชนะ
ว่า แล้วก็กันบางทีชนะ แค่มือไม่มือก็ไม่ได้เครียดเลยผมไม่ได้ผมใช้ผุนรองเท้านี่
เออ
ไอ้ใจเย็นแต่พี่น้องอยากให้แลนแล้วล่ะใจเย็นพี่น้องอย่าเพิ่งแลนเถอะ ให้ลูกพี่เศร้าปวดหัวก่อน
เก็บแห้งไปซ้อมบอลอยู่ครับยังแลนมาได้ยังแลนมาได้เดี๋ยวเก็บแห้งไปซ้อมบอลอยู่
เพราะเขาต้องเก็บแรงเขาต้องฟิตร่างกายไปซ้อมบอล
นะ
ศึกแห่งศักดิ์ศรี
นะครับกะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีพวกผมมาโดยตลอดครับเสี่ยงเพียวปองสาธิตอยู่ร่วมผมมา3 ปี 4 ปีแล้วหักแพงกันอายน้องอยู่ร่วมกัน <laughs> กันพอกันยังไง ผม
ส้มบันไล่เกินเราพี่น้อง
คือมันหัวอีนี้เลยครับมันหัวเลยเนี่ยครับเมื่อกี้แหละครับบางกองหนาคิดภาพเอาละกันครับว่านี่ยืนกองหนานี่ยืนประตู
ลูกพี่ ได้ยินข่าวว่าจบโครงการนี้จะมีหนังต่อใช่ไหม สายลับสายจ๊วดใช่ไหม พี่น้องครับข่าวหนังเรื่องหนาที่จะเล่นเร็วนี่ ผมตำแหน่งจากผู้บังคับบัญชาครับให้เป็นผู้กองบวิวหรือว่าสืบหมูครับ
สืบหมูนี่เนี่ยดาบเที่ยง
ดาบเที่ยง
จ่ายาว
จ่าเงา หน่วยราชการลับ
หน่วยราชการลับ
บักไหนสูบซ่า
คือโครงเรื่องที่ว่างไว้นี่สาธิตจะเป็นแผนกล่อซื้อแต่มันเป็น
มันล่อสูบมึงสูบมึงเขาบอกห้วยนี่ เอาสูบซ่าหัวคนมึงได้จับเขาบอก มึงไม่ได้จับอยู่
รอติดตามครับหาแต่แนวมวลแนวหัวให้พี่ดองเฮ้าครับกะรอติดตามนะครับว่า เกมกีฬาหรือเรื่องเล่าต่างๆโปรเจกต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมีอย่างแน่แต่สิ่งสำคัญพวกผมทั้งหมดก็ขอเป็นกำลังใจพี่น้องทุกๆท่านนะครับรอยยิ้มเสียงหัวเราะความสุขให้ทุกๆท่านนะครับให้ทุกท่านหายเครียดผู้ใดบ่หัวให้ไปหาหมอวะ
เอายามาเพื่อนนะเบาหวานร่วมกัน
ขอทุกท่านพบเจอในความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจนครับรอติดตามครับสำหรับท่านใดสนใจเสื้อทีมผมนะครับทักไลน์ผมอย่างเดียวนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสาธิตมึงจะแพ้ได้เพี้ยนมึงต้องเต็มที่นะหมอ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดีครับ